สวัสดีค่ะทุกคน大家好欢迎大家来看 XingXing Family โอเคสวัสดีค่ะคุณผู้ชมก่อน สวัสดีครับ เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นหม่าม้าภาเนาะก็ อยากจะมาพูดในเรื่องที่มีคนถามเข้ามานะคะ แต่ว่าไม่อาจจะไม่ได้เยอะเนาะเพราะว่าคนที่มาติดตามภาก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่ามีคนเหมือนอยากจะรู้ว่าเราจะดูยังไงว่าผู้ชายจีนเนี่ยเขาจริงจังกับเรานะคะ แล้วก็แบบ คบเราเหมือนคบเราเพื่อมองอนาคตร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยภาเนี่ยอาจจะ เอาเป็นประสบการณ์ของตัวภาเองแล้วก็รอบข้างที่เป็นเพื่อนผู้ชายคนจีนนะคะ มาเสนอมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกัน แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ว่าเฮ้ยผู้ชายจีนเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่ามันจะแตกต่างกับผู้ชายไทยมากเนาะซึ่งมันจะมีหลักเกณฑ์คล้ายๆกันเลยนะคะ ภาจะบอกด้วย 5 ข้อด้วยกันนะคะ ที่ว่าเขาจะมองว่าจริงจังแล้วก็จริงใจกับเรา แล้วก็เหมือนจะมองอนาคตร่วมกันกับเรานะคะ คือข้อแรกเลยเนาะอย่างของภาเนี่ยคือ สามีเนี่ยคนปัจจุบันเลยเนี่ยเนาะก็โทรนะคะ ใช้การโทรการคุยกันทุกวันเหมือนพยายามหาเวลาที่อยากจะคุยกับเราอยากจะแบบเหมือนมีอยู่ครั้งนึงโทรศัพท์พังอะไรอย่างเงี้ยก็คือหายการติดต่อหายไปเลยไอ้เราก็เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็คือเขาก็เหมือนมาบอกตอนหลังว่าโทรศัพท์เขาเสียอะไรเงี้ยเขาไปเปลี่ยนโทรศัพท์มาใหม่แล้วก็คือคุยได้ปกติแล้วอะไรอย่างงี้เนี่ยแหละค่ะคือแบบว่าเขาจะมีความกระตือรือร้นเนาะผู้ชายจีนนะคะโดยส่วนใหญ่คือถ้ามาจีบเราจริงจังจริงใจอะไรกับเราเนี่ยเขาจะกระตือรือร้นนะคะที่จะแบบคุยคุยคุยคือคุยไม่ได้ก็พยายามจะหาเรื่องคุยสมมติเราไม่ได้เก่งจีนมากอย่างเงี้ยเท่าที่ดูนะในหลายๆคนอย่างเงี้ย สะใภ้จีนด้วยกันเนี่ยก็คือพยายามหาเรื่องคุยอ่ะชวนคุยนู่นคุยนี่คุยนั่นนะคะเหมือนอยากรู้เรารู้จักเรามากขึ้นนะคะรู้จักตัวตนเรามากขึ้นแล้วก็เขาก็จะเผยตัวตนเขามากขึ้นนะคะ อย่างข้อที่2นะคะ อย่างข้อที่2สำหรับภาเลยก็คือ เขาอยากจะมาเจอหน้าละกันเจอหน้าก็คือเหมือนแบบพยายามนัดนะคะเพื่อมาออกเดทเนาะ อยากจะแบบ เหมือนใช้อะไรนะเขาเรียกว่าใช้เวลาร่วมกันนะคะอย่างเช่น อย่างสามีภาเนี่ยเขาก็เหมือนตอนที่คบกันช่วงแรกๆเนาะก็คืออยากจะนัดเจออยากจะมาเจอเรา เจอว่าแบบไปกินข้าวกันไปเที่ยวด้วยกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้ชีวิตด้วยกันนะในแบบใน เขาเรียกว่าอะไรอะ ในสภาพแวดล้อมข้างนอกละกันเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าไปห้างไปสวนสาธารณะไป ร้านอาหารไปอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะใช้ชีวิตด้วยกันในลักษณะนั้นนะคะคือเหมือนชวนเราออกไปเที่ยวไปดูหนัง ไปทำกิจกรรมร่วมกัน <laughs> หรือกิจกรรมร่วมกันไม่ใช่อย่างที่คิดนะคือแบบหมายถึงว่าแบบว่าไปห้องสมุดอย่างเงี้ยยังมีเลยนะทุกคนไปนัดไปคุยไปห้องสมุดก็มีถ้าเกิดสมมติเราเจอกันที่มหาลัยเนาะ ก็อย่างเงี้ยแหละ ถ้าเราเจอแฟนในลักษณะไหนก็จะเป็นประมาณนั้นถ้าคนทำงานนะคะก็จะชวนกันไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างงี้มากกว่าแต่ว่าถ้าสมมุติเจอกันวัยเรียนก็เนี่ยจะไปห้องสมุดไปดูหนังสือไปร้านหนังสือไปอะไรอย่างเงี้ยด้วย แล้วก็ต่อไปข้อที่3นะคะสำหรับที่พาเจอเนาะก็คือ เขาเนี่ยจะชวนเราไปหาเพื่อน ชวนเราไปหาเพื่อนของเขานะคะเพื่อที่จะให้เพื่อนของเขาเนี่ยเอาง่ายๆก็เหมือนดูเราอะแหละเหมือนคล้ายๆกับคนไทยนั่นแหละเนาะก็คือไปดูเรา เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนดูว่าเป็นยังไงแล้วเราอะเข้ากับเพื่อนเขาได้หรือเปล่าเขาเนี่ยเข้ากับเพื่อนเราได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้เจอเพื่อนของสองฝ่ายนะคะซึ่งตอนแรกเนี่ยที่สามีพาไปเจอเพื่อนเนาะก็พูดตรงๆว่าก็ไม่ค่อยได้โอเคเท่าไหร่เพราะว่าเหมือน คือเขาก็พูดไทยไม่เป็นอะแล้วเพื่อนเราบางคนก็พูดจีนไม่ได้อะไรอย่างนี้แต่ก็ คือมันรู้สึกแบบประมาณว่ามันก็อาจจะอึดอัดเนาะในความคิดเห็นของพาคือคงจะอึดอัดเขาด้วยเนาะ ก็เลยพยายามจะแบบว่า เหมือนให้เขาฝึกภาษาไทยด้วยนะตอนนั้นเนาะก็พอจะพูดไทยได้บ้างพอจะฟังไทยได้บ้างแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบเก่งมาก คือให้เรารู้ว่าเนี่ยชีวิตเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เขาเองเขาก็เหมือนพาเราไปเจอเพื่อนเขาอย่างตอนที่พาไปเจอเพื่อนแฟนตอนแรกๆนะคะเขาก็ ถามว่า เราโอเคไหมกับวิถีชีวิตของคนจีนเอาจริงๆนะตอนนั้นก็ไม่ได้โอเคเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่าอย่างแฟนพาตอนนั้นที่เขาพาไปเจอเพื่อนก็คือไปเล่นเขาไปเล่นไพ่กันก็คือไปต่าหมาเจี้ยงนะคะไปเล่นไพ่นกกระจอกเนาะแล้วก็ไป KTV ไปกินข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพาเองก็ไม่ค่อยชอบแนวอย่างนั้นซึ่งสามีเองเนี่ยก็เขาก็ไม่ใช่แนวนั้นเหมือนกันแต่ก็คือแค่พาเราไปรู้ว่าถ้าเราต้องเข้าสังคมกับที่นู่นบ้างมันจะเป็นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยพาเราให้เราไปรู้จักกับเพื่อนเขาบ้าง พาแบบไปคุยไปอะไรจะได้รู้จักกันไว้นะคะตอนนี้นะณตอนนี้ทุกวันนี้นะก็เพื่อนเขาก็เราก็ยังมีคุยบ้างนะคะนานๆที แต่ก็ไม่ได้คุยกันบ่อย เพราะว่าแต่ละคนก็มีชีวิตของตัวเองเนาะ แต่ณตอนนั้นก็คือคุยบ่อยขึ้น เพื่อนเขาก็สมมติเขาไปเตะบอลอย่างเงี้ย ไปเตะบอลกับเพื่อนผู้ชายแล้วแฟนเพื่อนผู้ชายคนนั้นอย่างเงี้ย เขาก็จะส่งรูปมาให้เราดูว่าเนี่ยไปด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะเหมือนพาไปรู้จักเพื่อนแล้วนั่นเอง อย่าง แล้วก็ข้อที่4นะคะ เขาก็มีอะไรผู้ชายจีนนะคะ ผู้ชายจีนนะคะ อันนี้ขอพูดถึง โดยทั่วไปเนาะ เขาจะพูดถึงในเชิงลึก ในเชิงลึกในที่นี้หมายถึงว่าเขาจะพูดถึงเรื่องการวางอนาคตนะคะ ว่า อย่างแฟนพาเนี้ยเขาก็จะพูดว่า เขาต้องกลับจีนนะอะไรอย่างเงี้ย อนาคตก็คืออาจจะต้องมีเราไปอยู่ที่จีนด้วย บ้างอะไรอย่างงี้ แต่เขาก็จะอาจจะยังไม่ได้แบบว่าเฮ้ยต้องไปอยู่เลยนะ แต่ก็คือเหมือนมีพูดคุยกันในเรื่องพวกนี้นะคะ ว่าเราจะต้องพาคุณไปบ้านนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเราจะกลับจีนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือน พูดคุย ยังไงอะคือไม่ใช่เหมือนเพื่อนชวนไปเที่ยวทุกคน มันจะออกแนวประมาณว่าพูดในเชิงว่าให้เราไปเจอครอบครัวนะคะ แล้วก็อธิบายไปให้ฟังว่าครอบครัวเขาเนี่ยมีพื้นเพ พื้นหลังอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง อย่างสามีพาเนี่ยเขาก็เหมือนบอกความไม่ใช่เชิงเป็นความลับหรอกทุกคน แต่ว่าก็บอกในลักษณะในเรื่องที่มันไม่ใช่ได้เปิดเผยให้คนอื่นเขารู้อะค่ะ อย่างเรื่องอันนี้เขาพูดให้ทุกคนฟังได้เนาะ อย่างเรื่องน้องสาวเขานะคะ ลูกพี่ลูกน้องนะคะ เป็นลูกของน้าชาย อันนั้นก็คือเหมือนเขาอะ ภรรยาคนก่อนเขาอะคือเสียชีวิตแล้ว แต่เขาก็คือท้องไม่ได้เนาะ ตอนนั้นท้องไม่ได้ ก็คือมีลูกยากนั่นเอง เหมือนไม่มีสักที ก็เลยไปเอาลูกของพี่สาวนะคะ มาเลี้ยง ก็อย่างเงี้ยก็คือประมาณว่าเขาก็จะเหมือนพูดในเรื่องที่เป็นเรื่อง เอาพูดง่ายๆทุกคนเหมือนเรื่องความลับ ความลึกซึ้งอะไรของครอบครัวเขาอะให้เราฟังอะอย่างเช่นว่าพ่อเขานะไปทำงานอะไรตอนนั้นนะทำงานอะไรอยู่ที่ไหน แม่เขาทำงานอะไรคือเหมือนลงรายละเอียดดีกว่าเอาง่ายๆคือลงรายละเอียดครอบครัวเขาให้เราฟังก็คือจะเหมือนแบบเปิดใจมากขึ้นนะคะอันนี้คือพาถามสามีเลยเนาะ สามีพาเป็นคนบอกมานะคะในข้อนี้คือสำคัญมากคือถ้าเกิดเขาไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรกับเราเนี่ยเขาจะไม่พูดถึงเรื่องอนาคตในส่วนนี้นะคะเขาจะไม่พูดถึงเรื่องครอบครัวถึงอะไร ของเขาเนาะ และส่วนข้อสุดท้ายคือข้อที่5ที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับคนจีนเอาจริงๆคนไทยก็เป็นเนาะก็คือพาไปเจอครอบครัวนะคะ ครอบครัวเนี่ย คนจีนเนี่ยบางคนเนี่ยเขาจะค่อนข้างหัวโบราณอยู่นะคะทุกคนมันไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบยังไงอะพาผู้หญิงไปบ้านบ่อยๆอะอย่างครอบครัวสามีพาเนี่ยก็คือสามีไม่เคยพาผู้หญิงคนไหนไปบ้านเลยแบบจริงจังนะไม่เคยไปเลยก็มีแต่มีเพื่อนๆไปอะไรอย่างเงี้ยก็มีพาเป็นคนแรกด้วยนะที่ไปบ้านเขาแบบจริงจังก็คือไปนอนค้างที่บ้านเขาเขาก็จะมีห้องให้เราเนาะเป็นห้องว่างให้เราอะไรอย่างเงี้ยพักก็คือ อย่างที่พาบอกแหละก็คือการเจอครอบครัวเขานั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนจีนนะคะเขาจะพาผู้หญิงไปบ้านเพื่อไปให้ครอบครัวเขาให้ญาติพี่น้องเขาเนี่ยได้มารู้จักมาเจอเรานะตอนนั้นที่พาไปก็ได้เจอกับญาติเขาก็คือไม่ว่าจะเป็นลุงป้าน้าอาป้าสะใภ้ลุงน้าผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยก็คือเจอหมดเลยแล้วก็น้าสาวคือแบบ ก็เจอทุกคนนะง่ายๆเกือบทุกคนง่ายๆดีกว่า แล้วพอตอนหลังนะคะก็คือนอกจากชวนไปบ้านเขาเนี่ยก็คือจะชวนไปงานสำคัญของที่บ้านเขาด้วยอย่างเช่นงานแต่งลูกพี่ลูกน้องเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะชวนเราไปหรือว่าจะเป็นแบบไปบ้านพี่เขาลูกพี่ลูกน้องอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยที่อีกเมืองนึงอะไรอย่างเงี้ยชวนไปเที่ยวเขาก็จะชวนเราไปก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะคือเขาก็ทีเนี้ยทุกคนก็จะได้รู้แล้วว่าผู้ชายคนนี้เขาจะจริงจังกับเราแล้วก็จริงใจด้วยแล้วก็เหมือนมองอนาคตร่วมกับเราด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นข้อหลักๆเนาะสำหรับพาเนาะสำหรับประสบการณ์ที่พาเจอมานะคะแล้วก็มีพาก็มีเพื่อนผู้ชายคนจีนเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะข้อควรระวังนะคะอันนี้อยากจะบอกทริคไว้สำหรับสาวๆหรือว่าหนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะส่วนใหญ่จะเป็นสาวๆเนาะข้อควรระวังทริคแรกเลยนะคะผู้ชายจีนเนี่ยอย่าไปมองว่าเขาสายเปย์แล้วเขาจริงใจนะทุกคนมันไม่ได้ว่าสายเปย์แล้วจะเป็นผู้ชายจริงใจนะบางคนเขามีเงิน เขาก็อยากได้ผู้หญิงเงี้ยเขาก็มาเปย์นะก็มีนะก็เหมือนคนไทยนั่นแหละทุกคนอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเปย์เขาให้เงินฉันทุกเดือนเลยนะให้เงินฉันใช้ เราอาจจะเป็นน้อยก็ได้นะ <laughs> ใครจะไปรู้อันนี้อย่าไปมองว่าเขาเปย์เขาให้เงินแล้วคือเขาจริงใจนะคะมันดูไม่ได้เนาะเพราะว่าอย่างแฟนพันเนี่ยก็ไม่ได้มีเงินนะตอนที่คบกันตอนแรกเป็นนักศึกษาด้วยซ้ำเขาก็ยังออกเงินค่าเดทให้เลยคือไปกินข้าวกันเขาก็ออกแต่พาเนี่ยเป็นคนบอกเขาตอนนั้นพาทำงานแล้วไงพาเปิดร้านกาแฟเนาะพาก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเราแชร์กันดีกว่าเพราะเธอก็ยังไม่ได้มีงานทำแบบไม่ได้มีงานประจำทำอะไรมีแค่เป็นจ็อบเสริมเฉยๆเนาะเป็นนักศึกษาอะไรเงี้ยก็มีจ็อบเสริมแต่เธอไม่ได้ทำงานไม่ได้อะไรก็เรามาแชร์กันก็ได้หรือว่าเดี๋ยวฉันออกก่อนก็ได้แล้วมื้อหน้าเธอค่อยเลี้ยงก็ได้อะไรอย่างงี้ ซึ่งจริงๆแล้วผู้ชายจีนเนี่ยเขาจะค่อนข้าง จะจ่ายก่อนนะคะจะแบบเอาจริงใจใหญ่อะคนหน้าใหญ่ใจใหญ่ก็คือใส่ให้เต็มที่ เลยเวลาเจอกันหรือว่าถ้าใครเขาเป็นคนชวนอ่ะใครเป็นคนชวนเขาจะออกให้เขาจะเรียกว่าฉิงเคอนะคะใครเป็นคนชวนเนี่ยภาษาไทยภาษาจีนคือฉิงเคอคือคนนั้นจะเป็นคนจ่ายนะ ส่วนใหญ่คือถ้าผู้ชายชวนผู้ชายเขาจะจ่ายเลยอะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปมองว่าเฮ้ยผู้ชายสายเปย์คือผู้ชายที่จริงใจแล้วก็จริงจังกับเรานะอาจจะไม่เสมอไปนะคะ แล้วก็ข้อที่2นะคะที่ควรระวังเลยนะคะสาวๆเอ๋ย ผู้ชายจีนบอกรักเนี่ย ปากหวานก้นเปรี้ยวนะทุกคนบางทีก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปมองในเรื่องของการพูดบอกรักคำหวานอะไรทั้งสิ้นเหล่านั้นว่าเอ้ยฉันชอบเธอฉัน喜欢我喜欢你我爱你我爱上你คือคำพูดที่มันดูแบบ หวานหวานนะทุกคนคือมันไม่ใช่ทุกคนเขาจะหวานเนาะ เราต้องค่อยๆดูด้วยอะว่า พูดแต่การกระทำมันใช่หรือเปล่าจริงใจกับเราหรือเปล่าพยายามจะพาเราไปเจอเพื่อนเจอครอบครัวเจอสิ่งแวดล้อมเจอแบบเจอเขาเจอตัวเองตัวเขาเองด้วยหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ ภาก็เนี่ยแหละประมาณนี้นะคะทุกคนภาก็ อยากจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วกันจะได้แชร์ด้วยกันเนาะมีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งแล้วกันโอเค ถ้ายังไงนะคะทุกคนชื่นชอบคลิปนี้นะคะภาฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ภาด้วยนะคะกด subscribe ด้วยนะคะอ้ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ จะพยายามอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังอาทิตย์ละ2คลิปเนาะแต่ว่าช่วงนี้ยุ่งมากซิงซิงเดินได้แล้วคือซนมากซนมากๆเอาเป็นว่าถ้าไงขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะที่เข้ามารับชมนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เจ๊เจีย